สวัสดีครับผม สวัสดีย่ำมือแรงไอ้น้องพักกันหิว
สวัสดีครับ <laughs>
แต่แม่งอีคิวเขาหรอบ่
นี่คิวออกแล้วครับ
หื
เอาออกแล้ว
มันบ่แซ่บเด้คือแมงหมักพริกนะครับผม
คิวแห้งโคตรคิวเลย
มันคือหลายแท้
ตายครับมัน
อย่าให้มันเข้าไปเด้ จบเกมไม่ได้ว่ะ
บัวบัวบัวโว้
อิหยังอะ ฮะ
คือเป็นพริกพริกอยู่
ลืมตำหมักพริกใช่บ่
ใส่อยู่สามมา โอ้โหเบิดผิดพลาดเลยว่ะ
ลืมเห็นบักพริกโอ้ย มื้อนี้
ถ้ามี
กินข้าวแลงนำกันครับไอ้น้องสองคน
มักนาวไรเม็ด
บักนาว
น้ำไหลเลยนี่
สมแซ่บเลยเพิ่นนี่
พูดอะ
อืม สำเนียงละเฮากินนำกัน
โอ้เมียงเดียว <laughs> น้ำไหลโพด อย่างนั้น
อิหยัง
น้ำตาล
น้ำตาลชูรสเบิดอยู่บ่
ชูรสชูรสห้องอยู่เฉย
ว้ายคันเบิดนี่คือบ่แซ่บบ่ได้อิหยังก็ได้
อย่างนั้น
ฮะ อ่าอันนั้นก็
น้ำตาล
น้ำตาลอีกอีกปุ๊นึง เบิดแล้วบ่ตะ
โอ้ยตายแล้ว แต่นี้มันเป็นเกลือครับ
เกลือนั่น
ตายบัดนี้ชูรสเฮาเบิด
เบิดแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
มะเขือเทศใส่แล้วบ่
ใส่แล้วเฮ้ยยังยังกับยังน่าจะใส่
อืม นั่นมะเขือเทศ
เกลือเทศเห็นไหมครับ
ใส่ยังฮะ ฮะ
ใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศบ่ โอ
โอ้
้ อันนี้ร่องกล่องเบาตะครับ ว่าดีบ่ คือจังต่ำบ่มีสูตรเลยใส่ชูรสหรอบ่
ยัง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 
อ่าชูรสเล่ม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  อ่าต้องเล่มเลยชูรส อืม
โอ้ยโล
ฮะ เอาโอ้แมงใหม่คือหลายแต่ว่า
อ๋อ
โอ้
ตามเล็บบาท
เฝ้าตำเฝ้าตำเฝ้ากิน
อืม คือเห็นพริกยายไว้ใส่เป็นเพชรผู้เดียววะ
โอ้แมงใหม่หลายดี
บ่มีสี
ตำตำตำออกมาหมด
บ่มีสีสันหยังเลยบาดตายแล้ว
อืม เดี๋ยวบอก
มามาไหมมาไหมผมมาไหม
มาเอาเลยเปิดแกะตัวแกะตัว นี่นี่นี่แม่งอันนี้ฮะนี่ โอ้ยเนาะ คันได้กินนี่เข้าไปนี่คือบ่แซ่บเลยเด้อเนี่ย อันนี้อาหารตลาดฮะลาบหมูเอ้าลุย
เฮ้ย
อืม ข้าวแรง มีหยังมากมาย
นี่เอาพริก กินเบิดบ่ เอาลงไป โอ้เขาฮ้อนครับพริกเป็นแม่นบ่เนาะ
แม่นตัวเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม ผักยังก่อนคำพูดป่ะ
ฮะผักอีเลิศ
อืมคนไม่ห่องบ่ฮะบ่คือกัน
อืม
ใบง่ายดีครับ
โอ้ อัน
อืม
เขากระห้อน แล้วเลยได้ตะนี่ เทื่อนี่บ่ฟ้าวกินนี่คือ อัน มื้ออื่นก็คือ
แม่นแม่น
อืม ข้าวแลงมาแซ่บอยู่เด้ มื้อเช้านี่ข้าวเช้าบักหลายบ่แซ่บส่ำข้าวแลงนะ โอ้ย
เราจะพยายามกินข้าวมันเบิด
อืม
เราจะบ่ทิ้งข้าว
บ่บ่เบิดแล้ว
พยายาม
พยายามติ
แม่น
มึงซิมตำหุ่งมา อืม แซ่บบ่ครับ
อืม เพราะมากก็ยังบ่ได้กินไปมันจะมันเผ็ด ไม่กินข้าว อืม กินข้าวมันจะบ่เผ็ด
เนตะกินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะ อืมข้าวสิเบิดติ๊บล่ะ เออนี่มีด อืม
แม่งก่อกวน แม่งนี่ถ้าได้ยำนี่เผ็ดครับ
อืม อืมแล้วก็สิบ่แซ่บเลยบัดทีนี้
ขิว แม่น
อย่าเผลอกันแล้วกัน
แล้วก็ ถ้าเบิดแล้วคือต้องเศร้าเลยล่ะถ้าได้ยำล่ะ
<laughs> ถ้าได้ยำก็เศร้าซะทีอืม
แม่น กินข้าวบ่แซ่บเลยเด้ กินอันเป็นอันกินข้าวบ่แซ่บเลย
อืมครับอืมคักคักคัก นั่งผู้เดียวเนาะ
กินข้าวแลงครับกินแล้วก็นอน บ่ได้ไปใช้มื้อนี้ มันก็ไป ไปตีไปตีสังกะสีให้ซาแล้วก็มามาก็ว่ารีสอร์ทครับ
ฮะ
มาเผารีสอร์ท
เรารีสอร์ทรีสอร์ทกับเป็นไงเงียบสงบ
เงียบกิ๊บ คนกินยุคโควิด
<laughs>
ยังก็หากินยาก
อืมแม่น
ใครไปหาปูหาปลาหาปูหาปลายังยากอยู่เด้ กรมประมงออกมาไล่ครับช่วงนี้ปลาไข่
เออบ่ได้อยากละ
<laughs> งานยากทุกอย่างเลย
โควิดอยู่แล้วก็อย่าไล่ซะเนาะ
แม่นอยู่ดอก
อืมให้พอพอได้ให้ไทบ้านได้กิน
อืม
คิดว่าอ้ายคิดว่าเด้
แม่นคือคือกัน
เพราะว่ามันเพราะว่าเขาบ่มีกินเนี่ยเขาจังไปหากิน
แม่น อันไปทางอันนั้นพัดโควิดเหรอ
หยวนๆนะหยวนๆ
โควิดยังบ่ซา ก็หาแล้วอยู่แล้วกินไว้ หาแล้วกินก็ยาก เราไปไทยก็บ่ได้เกินสี่ทุ่มห้าทุ่มก็บ่ได้
อืม
นั่งมาหาปลาปลาผมประมงไอ้มาไล่อีกไปเลย
อ่า
โอ้ตายตาย
ไปตลาดนั่นล่ะ
ครับ
<laughs>
ไปตลาดมันก็บ่มีเงินได้บัด
อ่า
ผู้ใดก็ไปหาเงินหาคำยากลำบาก
น้ำตาไอ้แทบร่วงเลยเหลือเงินอยู่เจ็ดร้อยในบัญชีโอ้ชีวิต
ยากยากคงยาก
ไอ้ ให้รู้สึกว่าโอ้เนาะมาถึงจุดจุดนี้ได้จังไดวะ
อืม บ่ ทุกคน ถ้าบางคนเคยมีเงินมีคำมา มาเจอยุคนี้เห็นปะ มาเจอยุคนี้แทบจะบ่มีเงินใส่เลย เมืองคาเทอมลูกแต่ละคนครับเมืองคาเทอม
ไอ้วินโดว์โสดซิ่งเปิดเทอมมาละ
นี่แหละ
เลยหนัก
<laughs>
เออ บ่บ่ให้ก็บ่ได้
ทุกคน
ประกาศขายครับรีสอร์ทไปซื้อซื้อเลยบ่ไหวแล้ว ต้านบ่อยู่แล้ว
<laughs>
บ่
นั่งไว้บ่อยู่ละอืม
อ่าบ่ค่อยมีสมอง
<laughs>
อีหลี สมองบ่ดีปานใด
ถู ถูต่อไป
แปด จักสิสู้จั่งใดบ่เมื่อย ห่างเทื่อ ท้อแท้ในชีวิตอยู่เดะอ้ายก็ได้
ทุกคนมันต้องท้อแท้นะ
อ้าย ถูกยุคนี่เนาะ ลูกก็สองคน ลูกสาวก็ไข้ครับเดี๋ยวนี้ลูกสาวน้องวิลาไข้อีกโอ้ย น้องไก่เลยเอากินข้าวละละ เลย เหลือแต่เฮาสองคน
ใครรีบอ่ะ
หึ
ใครรีบอ่ะ
เอ้ยไข่เช็ดตัวบามๆนั่น ยากอยู่
อืม
ลูกผู้หนึ่งก็เปิดเทอมผู้หนึ่งก็ไข้เอ้ยม่วนแต่ชีวิต พ่อปานเอาบุญ
อืม
หาเงินผู้เดียวเด้ออ้ายหาเงิน เมียบ่ได้หา
อืม
เอ้อเบิดเลยบ่
เขาคือเบิดว่ะ
ว้ายได้ได้การได้การมึงสิได้ไหมเนาะ
ข้างแซ่บๆด้วยเขาเบิดอ่ะ
อืม บ่กินเบิดติ๊บนึงบ่อิ่มกูเงินหลายแล้วเว้ย <laughs> อืม
ข้างแซ่บๆอยู่เบิดล่ะ
อืมโอ้ได้การได้การกินจังซี่ละ อืม มันจะได้ทิมครับเพราะว่าอุ่นหลายเทื่อแล้วเหนียวคักแล้ว
อืม มันเหนียวครับ
อืม
เหนียวตัวปลาบัก ปลาบักฝรั่ง
อืมคุยกับพริกกัน พริกอัน
บ่
อืม
อืม
นั่นแหละ
กลางหยอดหลด
อืมหอมหอมได้ป่ะ แต่ว่า เผ็ด เผ็ดหอมอยู่แต่ว่ากินหลายหน่วยบ่ได้มันนั่น มันเผ็ดโพด
ครับลูก
อืมนี่อ่า แล้วก็สิมีของหวานคนจน อันนี้ไปขอมาแต่หน้าเขาเจ้า อ่า บ่ต้องซื้อ
ไปไปซื้อกับแพงครับบ่มีเงินซื้อ
ทุกข์ก็อยู่แม่นทุกๆนี่แหละ บ่กล้าตายนะคน
บักทุเรียนเพิ่นก็ว่าสั่นบักเงาะเพิ่นก็ว่าสั่นขาย เรื่องงานใครก็บ่ได้
อืม
อือบ่มีเลย
บ่ใส่อะ
ใครที่เฮ็ดหน้า ใครที่เฮ็ดหน้าได้
อ้ายเฮ็ดนาบ่ได้น้ำบ่หลาย
ถ้าออกกฎมาใหม่ว่า บ่ให้เฮ็ดหน้าตาย
เอ้าช่วงนึงเขาออกอ่ะเนี่ย
มันบอก
อืม
อืม
กวางแห้งไหม
ถ้าประชาชนไม่ทำงาน หรือถ้าประชาชนไม่ทำนา คุณก็ไม่ได้กินข้าว ก็ตายพร้อมๆกัน รู้สึกกากไว้อยู่บ่
หึ
รู้สึกกากไว้อยู่บ่
ซื้อหยัง
ซื้อเขาจ้ะ
จะไปซื้ออยู่มื้ออื่น
ถ้ากฎ บ่ถ้ากฎหมายโจที่ว่าบ่ให้ชาวนาเอ็ด หน้าเนี่ย
อืม
บอกมา จะได้ซื้อมากากไว้บ่
เราบ่มีเงินไป หามกูกูเฮ็ดคือเก่านี่แหละ
โควิดได้ออกเอ็ดหน้าบ่ได้จ้างผู้ดำหน้าก็บ่ได้
อืมก็ฟังเขามาสิได้กินเนาะ
มันอยู่ไกลกันเนี่ย
ปลาคือกัน ถ้าฟังเขาก็บ่ได้หา
ดำหน้าเป็นดำเป็นหนาเลย ดำเป็นหนาเรื่องแถวกระดาน ถ้าไม่ดำหน้าตาย
อืมรายการอะไรมาเนี่ย
มาดึงสุดยอด
ครับผู้ใจอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อืม
มาเป็น มาเป็นอีหยังก็ มาเป็นดีเจมาเป็นผู้พิมาเป็นผู้พากย์มาเป็นเอ่อพิธีกรในช่องบ่าวต๊ะ <laughs> อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ผม